Transformer นะฮะ ตอนนี้ก็มีข่าวไว้บอกว่า เฮ้ย พี่เบย์เขาจะทำหนัง Transformer อีก 14 ภาคเลยเหรอ หรือมีแผนสร้าง Transformer อีก 14 ภาคเลยเหรอ ผมเห็นข่าวลือเว็บไซต์วันนั้นเว็บไซต์นู้นมีคนถามเข้ามาเหมือนกัน ผมจะอธิบายทุกอย่างให้ฟังนะฮะ ว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้น คือจริงๆแล้วเนี่ยผมได้มีโอกาสไปดู 20 นาทีนะครับ ของตัวอย่าง Transformer Sneak Peek ที่เขาให้มาลงเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาวันเดียวกับที่มีรูปถ่ายกับแรปเอกโยโย่ไก่กระชากเกียร์นั่นแหละ บอกตรงๆเลยว่าในคลิปที่เขาให้ดูเนี่ยก่อนจะดูหนังเขาจะมีคลิปแบบจากผู้กำกับเนี่ยมาบอกว่าเนี่ยหนังเรื่องเราถ่ายเป็น 3D มาก ส่วนหนึ่งที่ในที่เขาพูดในคลิปวิดีโอนั้นเขาจะบอกว่า หนังภาคนี้เนี่ยเราเอา มือเขียนบท 14 คนขังไว้ในห้องเดียวกันแกจะพูดติดตลก 1 เดือนเต็มๆเพื่อคิดบทออกมา ก็จะออกมาได้เป็นบทภาคนี้ 14 แบบ บทออกมาเป็น 14 แบบเรื่องราวของนี้ แล้วก็ออกมาเป็นหนัง Transformer The Last Knight นั่นแปลว่าโห Transformer มี 14 ภาคหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ตอนนี้คือเหมือนว่ามีร่างบท ของ Transformer อยู่ทั้งหมด 14 ร่าง ที่มือเขียนบท 14 คน เขาคิดกันไว้คนนี้อ่าน1 2 3 4อ่าน1เดือนอะทั้ง 14 คนอะคิดได้ 14 แบบนี้ แค่นั้น เราไม่รู้นะว่าอีภาค The Last Knight คือการหยิบ 1 ใน 14 นั้นมาทำเป็นหนัง หรือการเอา 14 นั้นมายำรวมกัน แล้วทำเป็น The Last Knight เพราะว่าผมรู้สึกว่า The Last Knight มัน มีหลายอย่างเหลือเกินมันมีนู่นมีนี่มีนั่นแบบมันเหมือนว่าเอานี่ผสมโน่นโน่นผสมนั่นอยู่หน่อยๆเพราะฉะนั้น หลายๆคนบอกว่าโหถ้ามี Transformer 14 ภาคเขียนบทไว้แล้ว ไม่ใช่นะ ผมเชื่อเลย Transformer หรือหนังหลายๆเรื่องในฮอลลีวูดที่เป็นหนังใหญ่ๆแม่งมีเป็น 10 20 30 ร่าง มีเขียนมาแล้วแก้ไม่ชอบแบบนี้แก้ใหม่เพราะฉะนั้น การที่มีบท 14 บทเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะเป็นหนัง 14 ภาคด้วยซ้ำอาจจะเป็นหนังออกมาได้ 1 ภาค อาจจะ 2 ภาค หรืออาจจะไม่ได้เป็นหนังสักภาคเลยก็ได้เพราะบทมันไม่ดีพอมันไม่ work มันขัดกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาก่อน หรือเอ้ยมันไม่ดีพอมันเฮ้ยเราไม่อยากให้ทาหนังไปที่ทางนั้นเฮ้ยมันฆ่าตัวละครนี้มัน 14 แบบไม่ได้แปลว่าจะมีหนัง 14 ภาคนะ มันแค่บอกว่ามีบทอยู่ 14 บทเท่านั้น ผมงงเหมือนกันว่าผมมารับ message เดียวกับไอ้เว็บข่าวพวกนี้แต่กลายเป็นว่าทำไมคนอื่นเขาตีความไปว่ามันมีบทอีก 14 ภาค ผมก็งงเหมือนกันว่าเขาทำไมเขาตีความกันมาแบบนั้นก็ไม่เข้าใจเหมือนกันหลายๆเว็บทั้งเมืองไทยเมืองนอกนะผมก็งงเฮ้ยทำไมเขาไปตีแบบนั้นวะทั้งที่ข้อมูลจากคลิปก็ข้อมูลเดียวกัน ก็งงเหมือนกันก็แต่อยากให้แฟนๆรายการผมเข้าใจว่าไม่ใช่มี 14 ภาค แต่มาตอนนี้เขามีบทอยู่ 14 แบบนะครับ ก็อยากให้เข้าใจตรงกันนะ